สวัสดีครับ อันนี้เป็น OnePlus แปดT ตัวนี้จะเป็นเครื่องนอกตัวโมเดล สองพัน ส่วนมากโมเดล สองพัน จะลง ROM แล้วติดบั๊ก แต่ตอนนี้จะเป็น ROM ตัวนี้ที่สามารถใช้ได้หมดทุกอย่างคือ ROM Havoc สแกนนิ้วปกติ ลื่นอยู่ครับ ห้าจี ก็ขึ้น อ่า แล้วตัวนี้ผมจะดันเพิ่มเป็นเท่านี้เลย ดันเพิ่มเป็น เจ็ดเจ็ดห้า ตัว แปดT นะครับ แปดT โมเดล สองพัน จะเป็นเครื่องนอก แต่ตัวนี้มันจะแจ้งว่าเป็นโมเดล สองพันห้า แต่จริงๆแล้วมันเป็นโมเดล สองพัน ลื่นอยู่ ถือว่าใช้ได้ การแสดงผลหน้าจอปรับได้ปกติ บั๊กไหม ตอนนี้ไม่มีบั๊ก เสียงใช้ได้ปกติ ก็คร่าวๆ ถือว่าโอเค น่าจะทำหน้าต่างอิสระได้ เวลากด Lineman อ่า ทำได้ครับ ปรับได้เหมือนกัน อ่า โอเค ถือว่าค่อนข้างดีเลย ROM ตัวนี้ จะเป็น ROM Havoc ตัว Android สิบเอ็ด นะครับ แปดT โมเดล สองพัน ขอบคุณครับ